สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ครับ
กะ เขาก็ยืนฟ้าไทยเอา
นี่มาอัปเดตครับ อัปเดตสถานการณ์กันตอนนี้ครับ
ฟ้าไทยเอา
กำลังเอาตู้ขึ้นรถให้ ลูกค้าครับ นี่จัดส่งตู้ซับเบสครับเทอร์โบ
เอามาเดี๋ยวยิง เอามายิงกัน
แล้วก็ BV 18ครับเทอร์โบ18 BV 18ครับ80ใบครับมื้อนี้ครับ10ใบของ เฮียพีเนตครับพีเนตออดิโอครับจัดส่งร้านพีเนตออดิโอนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นเสียงกลางครับเสียงกลางอเมซอนนะครับ12นิ้วนะครับ เตรียมจัดส่งมอบคือกันครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ้ง ด้านในโรงงานครับ นี่ครับ ทีมสั่งเขากำลัง เก็บงานครับกันตะแกรง ติดโลโก้ครับ นี่ครับน็อตซาวครับโลโก้เขียวครับ เขียวแดงโลโก้ครับ ขอบเล็กตะแกรงเล็กครับพี่น้องเฮ็ดสีให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้ราคาตู้เปล่าอยู่ที่ 2,700 บาทนะครับตัวนี้เป็น BV ครับ BV ฝาหลังนะครับ สีระเบิดครับ ลงสีกันแบบหนาๆฉ่ำๆไปเลยครับ ไม่ต้องย่านครับตากฝนตากแดดใช้กันยาวๆนานๆครับเฮ็ดจากไม้อัดตาภูเขาครับภูเขาเกรด A นะครับ สำหรับพี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามราคาหรือว่าสั่งซื้อสินค้าได้ครับ เบอร์โทรครับ 086-2233466 นะครับ ID Line กับเบอร์นี้เลยครับ หรือจะเป็น Facebook ครับ Facebook กับ Not Sound ครับภาษาไทยครับสั้นๆครับ ตอนนี้ก็สต็อกก็เริ่มแน่นนะครับช่วงนี้ครับนี่ครับ Amazon ครับ Amazon นี่ชุดนี้ ประมาณเกือบ100นะครับเกือบ100ใบครับจัดส่งร้าน ฮิปโปครับฮิปโป101นะครับ อันนี้จะเป็น Amazon Wood ครับเป็น Amazon ปาก โหลดใหม่ครับตัวนี้คือ อันนี้คือบาแขวนครับบาแขวนเขาแถม ซื้อ4ใบแถมบาแขวน1ตัวนะครับ ถ้าบาแขวนสำหรับบาแขวนเนี่ยถ้าซื้อแยกก็คือตัวละ800ครับ แกงปั๊มครับ ทำสีจากโรงงานนะครับอันนี้คือ ซับเบส18นิ้วครับมาติน18นะครับ อันนี้ซีลไว้กันฝุ่นเฉยนะครับผม อันนี้มีสต็อกนะครับมีสต็อกประมาณ16ใบครับ สำหรับเสาร์นี้ก็ เอาหกล้องี้มาเลยครับ <laughs> เต็มครับ 80 ใบนี่เต็มรถเลยครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ของโรงงานครับ ตัวนี้เป็น ปากครับปากโหลดปากล้อเลซินครับสำหรับเอตูอเมซอนครับ อันนี้คือรอมาไว้แล้วครับสต็อกอยู่นี่ประมาณ100ใบครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะขึ้นงานอเมซอนนะครับ สำหรับลูกค้าอเมซอนก็ สำหรับลูกค้าอเมซอนก็คิวเป็นสัปดาห์หน้านะครับ นี่ทีมสร้างเขากำลัง บรรจุให้แน่นที่สุดครับให้ได้หลายที่สุดครับ80ใบครับ ใส่หมดบ่มื้อนี้ ข้างล่างก็จะเป็น BV18 ครับข้างบนอาจจะเป็นเทอร์โบครับ แดดก็ร้อนครับพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้ใกล้หน้างานช่วงเทศกาลก็ ออเดอร์ก็จะแน่นจักหน่อยนะครับ สอบถามราคาหรือว่าสั่งจองสินค้า ล่วงหน้าได้นะครับ ตามเบอร์โทรครับ ข้างล่างคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ฝากช่อง Not Amazon ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ เดี๋ยว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวขอตัวไปมัดตู้ก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ส่งงานครับพี่น้อง ส่งงานร้านพิเนตออดิโอครับ 80 ใบครับ BV และเทอร์โบครับ 18 นิ้วครับ 80 ใบครับ ขอให้มันหมานครับลำรวยลำรวยครับ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนหลักนะครับ ความอนุเคราะห์มาโดยตลอดครับ